คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการรำไทเก๊กอย่างละเอียด สิ่งที่ได้จากการรำไทเก๊ก ก็คือเส้นประสาทต่างๆและชี่ลมปราณนั่นคือลมปราณนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กต่างๆเพราะฉะนั้นการรำไทเก๊กที่ดี ชี่จะวิ่งได้ดีถ้าหากกล้ามเนื้อเราบิดเบี้ยวหรือว่าไม่ถูกต้อง ระบบเส้นประสาทก็ร้อยเรียงจัดไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นชี่ไหนเลยจะ ไป คลายไปทั่วตัวได้ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ากล้ามเนื้อเราเรียงถูกต้องการรำไทเก๊กสำคัญก็คือการเรียงกล้ามเนื้อให้ถูกต้องนั่นคือการจัดร่างกายให้ดี นะครับ จิตก็ต้องเข้าใจว่าจิตเป็นยังไงเป็นอย่างไร งั้นเส้นประสาทต่างๆสิ่งที่จะพูดถึงเริ่มต้นนี้ก็คือต้อง ยังไงก็เริ่มต้นจากฝ่าเท้าเนื่องจากว่าฝ่าเท้าคือจุดแรกที่ทำให้เกิด ในกระบวนการในการ ทำให้ชี่วิ่งนะครับเดี๋ยวผมใช้ตุ๊กตาเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาฝังเข็มนะครับเพราะฉะนั้นจะมีจุดจักระทั่วกายนะครับ ตามที่เห็นนะครับต่างๆนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งก็คือหยงเฉียนแต่ว่าอย่าลืมว่าเราก็ยังมีเส้นต่างๆทั้ง4เส้นข้างละ4เส้น <coughs> เส้นเหล่านี้ล้วนแต่ขึ้นไปถึงเราจะเห็นเส้นสีเหลืองเส้นสีแดงเส้นสีดำเส้นสีเขียวนะครับนี่นะครับ นั่นเส้นสีเหลืองก็เห็นไหมว่ามีขึ้นมาถึงสมองเส้นสีแดงก็มีนี่คือเส้นสีแดง ครับเพราะผ่านร่างกายมา เส้นสีเขียวก็เหมือนกันนะครับ จะไล่เรียงขึ้นมาตามข้างหลังนะครับขึ้นมาครับ นี่ยังเป็นเส้นกลางคือเส้นที่เป็นเส้นหยาง ครับ เส้นสีแดงนี้เป็นเส้นหยางนี่เป็นเส้นหยินนะครับ เส้นสีดำก็เหมือนกันนะครับ ไปตามช่องต่างๆนะครับ ครับ ก็จะมาตามนี้เนาะเส้นสีชมพู ก็วิ่งไปตามเส้นนี้นะครับ มาลงตำแหน่งนี้บนนี้ก็มีเส้นตามที่เราเห็นอยู่ มาตามนี้ด้วย งั้นฝ่าเท้าก็คือมี4เส้นในความละเอียดของการจัด เพราะฉะนั้นเวลาวางฝ่าเท้าวางยังไงต้องวางให้เรียบร้อยที่สุด วางให้ละเอียดที่สุดเพื่อให้การคลายตัวแล้วก็ทำให้กระตุ้นเส้นประสาทพวกนี้ยังใต้ฝ่าเท้าอีกนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อเราลำไทเก๊ก บริเวณนี้ เห็นไหมว่าต้องจัดให้ตรงให้เป็นระเบียบ การเคลื่อนย้ายการเปลี่ยนกล้ามเนื้อมัดเล็กภายใน ก็สำคัญมากถ้าเราอย่างนี้คิดดูสิ ว่า เนี่ยคือบาดเจ็บแน่นอนเพราะว่ากล้ามเนื้อมันไม่ใช่และชี่ก็จะไม่ผ่านเพราะเกิดการ จะเหมือนสายยางก็เหมือนหงิกงอแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในสภาพนี้สภาวะนี้ ครับ เพราะฉะนั้นชี่จะวิ่งจากข้างหลังขึ้น ตรงส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมาก ถ้าเปรียบไปการรำไทเก๊กก็เหมือนดอกบัวตูม นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับฐานของดอกบัว ดอกบัวถ้าเราดึงแต่ละกลีบแต่ละกลีบของดอกบัวออกมา ก็จะเห็นฐานอยู่ข้างในนะครับ ก็คือฐานบริเวณนี้นะครับ อยู่ตรงนี้รวมถึงข้างล่างนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เปรียบเหมือนฐานดอกบัวนะครับ อันนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นราก ครับ ความรู้สึกของรากที่ลงไป ลงดินนะครับ สัมผัสความรู้สึก ของดินระบบประสาทเรานะครับ เพราะระบบประสาทสัมผัสดินเมื่อไหร่เขาก็จะกระตุ้นให้ขึ้นมาบนสมองนี้ ครับและกล้ามเนื้อต่างๆ แต่สำคัญก็อย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับ กล้ามเนื้อต้องจัดให้ถูกต้องครับ